สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ป้าใจร้อนขับมอเตอร์ไซค์หนีรถติด ไม่รู้ปูนยังไม่แห้ง เห็นสภาพช่างกำหมัดเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากครับ เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเตือนอุทาหรณ์หลังคุณป้าใจร้อนคนหนึ่งแอบลักไก่ เปิดเลนพิเศษขับมอเตอร์ไซค์หนีรถติด แต่ไม่รู้ว่าปูนยังไม่แห้ง บอกเลยว่างานเข้าเต็มๆครับ ช่างเห็นและสภาพกำหมัดแน่ๆ โดยจากคลิปจะเห็นได้ว่าคุณป้าใจร้อนคนนี้ได้แอบลักไก่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ลุยถนนที่เพิ่งเทปูนเสร็จหมาดๆหวังหนีรถติดยาวเหยียด แต่กลายเป็นบทเรียนที่เจ้าตัวต้องจำไปอีกนานครับ เพราะรถดันติดหล่มหลุมปูนซีเมนต์ แม้จะมีพลเมืองดีมาช่วยดึงรถ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ครับ สุดท้ายรถติดแหงกคาปูนไปแบบนั้น ทั้งนี้ครับหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ วิพากษ์วิจารณ์ ต่างแซวว่าขอให้ปูนแข็งตัวเร็วๆ จะได้ทิ้งรถไว้เป็นอนุสรณ์ว่าอย่ามักง่ายแบบนี้อีก และเตรียมเงินเสียค่าปรับซ่อมถนนได้เลย งานนี้ผู้รับเหมากำหมัดแล้วแน่ๆครับ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ